ก็มีดูดูกันอยู่บ้างอะค่ะ แต่ว่ายังเลือกไม่ถูก กลัวเจอแบบจุกจิก
สเปคผมต้องสวย ไม่ฟุ่มเฟือย แล้วก็ช่วยกันประหยัดเงินด้วยนะครับ
ตอนนี้มีแล้วค่ะ แต่ว่าเบื่อแล้วสงสัยต้องหาใหม่
ที่ Honda Certified Used Car จะหารถยนต์มือสองที่ครบทุกสเปคของคุณไม่ใช่เรื่องยาก รถทุกคันที่นี่ผ่านการตรวจเช็ค สองร้อย รายการด้วยมาตรฐาน Honda
ว้าว อยู่ใกล้แล้วอุ่นใจแบบนี้แหละสเปคเลย
ราคาโดนใจคุณภาพเหมือนใหม่อย่างเงี้ยรักตายเลยพี่
แน่นอนครับ
พร้อมบริการรับซื้อรถยนต์มือสองในราคาที่คุณพอใจ
ขายรถที่นี่ได้ราคาออกป้ายแดงได้เลยค่ะ
ซื้อ ขาย แลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองในสถานที่เดียวกัน ผ่านมาตรฐานที่คุณยิ้มได้